ดีครับผมชาวโมกจะไฟ โอ้โห มันจริงๆนะครับ <coughs> เฮ้ย อันนี้นะครับ อันนี้แค่รีวิวเฉยๆนะโหว่า มันสุดๆไปเลย อ่ะโอเค วันนี้พี่ชายนะครับส่งมาให้ set up นี่เลยครับ ผมบอกแล้วไงว่าใครที่จะส่งมาไม่ต้องกังวลนะครับ 1,000,000%นะครับ แล้วก็ set up ตามใบสั่งเลยนะครับ นี่เขียนมาแบบนี้เลย คุณจะเอาเสียงอะไรไว้แบงค์ไหนไว้เลขที่เท่าไหร่ยังไง คุณเขียนมาได้เลยนี่ครับ เราทำตามใบสั่งเลย แล้วยังไม่พอนะครับ เราทำนอกเหนือจากใบสั่งให้อีกด้วยนะครับ เราบอกเลยว่าเราแถมให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่แบบว่าเอ้ย แค่ทำตามสั่งอย่างเดียว ไม่ใช่แค่นั้นนะครับนะ เรา JUMBOH GUITAR FIRE ต้องแถมให้อีกด้วยนะครับอ่ะมาดูว่าเราแถมอะไรให้เป็นเพียบเลยนะครับ อันดับแรกนะก็เป็นเสียง clean ตามสั่งก่อนเลย ขออนุญาต tuner แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสายให้ใหม่นะครับ ก็เลยต้องทำการ ตั้งสายนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ เพราะว่ากีตาร์และเอฟเฟกต์ทุกอย่างนะครับ เราจะ set up แล้วก็ที่สำคัญคือต้องเปลี่ยนสายให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ไม่มีร้านไหนเขาทำกันหรอก เพราะว่าอะไรหนึ่งมันเสียเวลา แล้วก็ที่สำคัญคือต้องเพิ่มต้นทุนในค่าสายอีกถูกไหมไม่มีร้านไหนทำเนี่ยคุณซื้อร้านนี้คุณโชคดีมาก ผมบอกได้เลยว่า ใครที่ซื้อของกับเราเนี่ยนะครับนะโชคดีแน่นอนครับอ่ะโอเค เสียง clean ต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าเรา set up ให้เป็น10เสียงนะครับอ่ะต่อมา clean chorus ต่อมาเป็นพิณอีสาน ต่อมาเป็นเสียงไว้คันครัน เดี๋ยวเราปรับ balance ให้เลยนะครับปรับความดัง balance นี่เลยนะเราปรับให้เลยนะครับ แต่งให้กันสุดๆ อันนี้เป็นเสียงออกว่าออกแนวแบบว่าคล้ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันที่5นะครับอันที่5เป็นเสียงแตกนะครับอันที่5นี่เลยตามนี้เลยครับผมทำตามสั่งเลยครับแล้วก็นอกเหนือเดี๋ยวผมจะใส่ให้อีกกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่ม noise gate เข้าไปหน่อย พอปิดปุ๊บต้องเงียบกริบต้องไม่มีเสียงอูดอีดอาร์นี่คือความเป็นมืออาชีพเพราะนั้นเวลาคุณเล่นบน stage ใหญ่คุณนึกถึงภาพที่คุณกำลัง เล่น backup ให้เสกโลโซอยู่ พี่เสกเขากำลังพูดเขากำลังโซโล่อยู่เลยแล้วคุณไปอีทอาร์ตอีทอาร์ตเนี่ยบนเวทีไปหอนอีทอาร์ตบนเวทีแน่นอนครับ คุณจะถูกเพ่งเล็งเลยจากทีมงานถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปความเป็นมืออาชีพระดับศิลปินต้องนี่เลยต้องร้าน JUMBOH GUITAR FIRE เท่านั้นเลยนี่ครับเขาเรียกว่ารู้จริงๆนะหลายๆคนคอมเมนต์มาผมขอบคุณแล้วก็ชื่นใจมากๆนะครับหลายๆคนคอมเมนต์มาติชมกันมาแบบโอ้โหล้นหลามจริงๆนะครับผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจในคลิปอะไรแบบนี้ <laughs> นะต้องขอบคุณมากๆนะแต่ยังว่าเนาะคือเราเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นมืออาชีพโอ้โหผ่านเวทีการประกวดเดี่ยวก็มีประกวดวงได้ที่โหลยันที่หนึ่งได้แชมป์อะไรต่างๆนะมากมายโอ้โหมันคือไม่ต้องคุยหรอกไอ้เรื่องพวกนี้คือหลายๆคนที่ติดตามอยู่รู้กันอยู่แล้วนะย้อนไปดูได้เลยนะมีคลิปมีอะไรเพียบนะครับอ่ะโอเคต่อมา เป็นเสียงโซโล่ โซโล่หนึ่งนะครับ gain จะไม่เยอะเท่าไหร่นะ ต่อมานะครับเป็นโซโล่สองนะครับ นะ ต้องเงียบกริบๆเลยนะครับรุนแรงได้แต่ต้องเงียบกริบที่8นะครับ ลูกพี่ขอแบบว่าแรงๆล็อกๆ โอ้โห สุดจริงต่อมาหน้าที่9 เสียงโซโล่นะครับอะไรประมาณนี้10ว้าว โอ้ย สุดจริงนะครับเรามา ว้าว เงียบกริบเห็นไหมครับต้องเงียบกริบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าคุณไปเล่น backup ให้ศิลปินแล้วศิลปินกำลังพูดอยู่เนี่ย คุณไปหอนอีทอาร์ตอูดอีทเนี่ยแน่นอนครับผมนะเขาแทบจะปรับคุณออกจากวงเขาทันที เพราะฉะนั้นนะครับนะมันต้องมีมืออาชีพไงอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่ถ้าเด็กเล่นเล่นกันมันหอนอูดอีทได้ไง เพราะเขาก็มองว่าเป็นเด็กเล่นถูกไหมแต่ถ้าวันนี้ถ้าคุณเป็นระดับศิลปินหรือระดับ backup แล้วเนี่ยนะครับหรือว่าคุณกำลังจะก้าวเป็นศิลปินเนี่ยนะครับ นี่เลยครับส่งมา set up กับพี่MOOER GUITAR FIRE คุณจะได้สูตรการ set up ไปเลย นะครับได้สูตรการ set up เฮ้ย set up ยังไง คือ dist หรือ ได gain ฟังดูเต็มแต่ไม่รกแล้วก็ที่สำคัญคือออกนั้นเนื้อชัดๆนะครับไม่บางไม่บี้ไม่แหลมด้วยนะครับ ปิดปุ๊บเงียบปิดนะครับนะปิดปุ๊บเงียบกิ๊บนะกดปุ๊บเงียบปั๊บ เห็นไหมเสียงโซโล่ก็คมบาดใจใช้ได้เลย โอ้โห ลูกพี่เขาชอบแบบว่า แตกแบบล็อกล็อกแรงๆนี่ครับนะ <coughs> นะครับผมแถมให้อีกนะครับผมแถมให้อีกเลยนะครับจริงๆแล้วพี่เขาเซตประมาณ 7-8 เสียงเท่านั้นเองผมแถมให้เป็นถึง 11-12 เสียงเดี๋ยวจบคลิปนี้ก็จะแถมให้อีกนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยคุ้มนะครับราคาส่งมา799นะครับรวมส่งกลับก็ประมาณ900 950ประมาณนี้นะครับอยู่ไม่เกินนี้นะครับ ถามว่ามันได้อะไรมันได้ความคุ้มค่านะครับเราจะมีการเปรียบเทียบแต่ว่านี้เนี่ยเขา ให้ save ทับ preset เดิมไปเลยนะครับบางทีเนี่ยผมก็จะมีการเปรียบเทียบให้ดูระหว่างการ ที่ยังไม่ได้ set up บ้างนะครับเนี่ยอะไรแบบนี้มันก็จะแบบว่า ก็บีบีแหลมแหลมแบนๆอะไรกันประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับประมาณนี้เนาะ นี่อันนี้ set up แล้วก็เป็นประมาณอย่างนี้นะครับอ่ะโอเคครับผมนะขายจริงส่งจริงชัวร์ 100% เดี๋ยวจะส่งมา set up ได้เลยนี่เลย เรามีของระดับโลกไว้ แอคหรือว่าจะเป็น Kemper อะไรก็แล้วแต่นะครับที่สุดๆในประเทศไทยนะครับเรามีเกือบหมดทุกรุ่นนะครับเหลือรุ่นใหม่นะยังไม่ได้จัดมาเดี๋ยวก็เลยจะจัดมาแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับเราต้องเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับพวกเอฟเฟกต์ต่างๆให้มากก่อนถึงจะกล้าการันตีได้ว่า เอฟเฟกต์แต่ละตัวเราสามารถปรับให้คล้ายๆกับพวกเอฟเฟกต์รุ่นใหญ่ๆได้ใช้คำว่าคล้ายๆเพราะว่าเทคโนโลยีมันจะไม่เหมือนกันชิปการประมวลผลอุปกรณ์ IC ต่างๆจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหมันจะไอ้รุ่นนี้จะไปสู้รุ่นนี้ก็คงไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าราคาก็ต้องแตกต่างกันนะครับประมาณนั้นเนาะแต่ว่า ก็ปรับให้เขาเรียกว่าเป็นน้องๆได้น้องๆหรือความคล้ายคลึงอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ประมาณนั้นเนาะอ่ะโอเคตามใบสั่งทำเกินคำสั่งอีกด้วยซ้ำนะครับพี่JUMBOH GUITAR FIRE แถมให้เลยนะครับจัดไปใครจะส่งมาก็ได้เลยนะครับเราจะทำนะครับทำไปพร้อมกับคุยนะครับไม่ใช่คุยอย่างเดียวแต่ไม่ทำอันนั้นคือเรียกขี้คุยเข้าใจนะครับโอเคจัดไปนะขายจริงส่งจริงชัวร์ 100% นะครับอย่าลืมนะครับใครจะซื้อขายกีตาร์เอฟเฟกต์นะมาได้เลยกับพี่JUMBOH GUITAR FIRE ขายจริงส่งจริงแน่นอน มีตัวตนจริงชัดเจนนะครับจัดไปครับ